สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้ คุณตาวิถีไทย เอาต้นไม้อะไรมารีวิว นี่นี่นี่ ดูใบของเขาแล้วก็คลับคล้ายคลับคลาเนาะ ว่าจะจำชื่อได้ นี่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  นี่คือแก้วสารพัดนึก ท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทย แก้วสารพัดนึกนี้ เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีคนติดตามนะ เสาะแสวงหามาเป็นเจ้าของ เฮือนบางเฮือนนะ มีต้นแก้วสารพัดนึกเต็มปลูกไว้ โดยเฉพาะเฮือนของท่านที่อยู่ทางอันนั้นเนาะ หลายๆ คนที่มีปลูกไว้ เขาบอกว่ามันเป็นต้นไม้สวยงามนะ แก้วสารพัดนึก ขยายออกเรื่อยๆ นะ เวลาที่เขาออกแม่แผ่ลูกข้างล่างนี่ ก็ขยายออก ขยายออก ซื้อมาเพิ่ม มันงาม มันเป็นตาแพง แม่นไผเบิ่งแล้วก็เป้ย อันดับแรกเป็นต้นไม้มงคลแม่นบ่คุณตาวิถีไทย ถูกต้องครับ คำว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ย เวลาที่เฮาคิดถึงเรื่องของความ แม่นหยังเกาะ ในหนังในหยังเนาะ ในหนัง ในวรรณคดีหรือแม่นหยังนี่ เวลาพระเจ้าตาเอาเครื่องรางของขลัง หรือว่าเป็นแก้วแม่นหยัง <laughs> เอาให้ลูกศิษย์ลูกหา เวลาที่จวนเจียนหรือว่าพบปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือว่าขอพรไหม ให้ขอได้สามประการ ว่าซั่น แก้วสารพัดนึกนี้ เพิ่นบอกลูกศิษย์ลูกหา เวลาที่เรียนวิชาอาคมกับพระเจ้าตาจบแล้วนะ เสร็จสิ้นกระบวนความ เอาละ พระเจ้าตาก็สอนพวกเจ้าเนี่ยนะ มาจนครบหมดทุกวิชาแล้ว ซั่น วิชาอาคมต่างๆ นี่ มีแต่แก้วสารพัดนึกนี่แหละที่สิมอบให้คนละหนึ่งอันนะ หนึ่งลูก ว่าซั่น <laughs> ขอได้สามประการ ถ้าหากว่าขอได้ทั้งเบิดแล้ว สามประการแล้วก็คือ เป็นแก้วธรรมดา อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่าแก้วสารพัดนึก <coughs> เอา ประการที่สอง นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามนะ ไม้ฟอกอากาศ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นไม้ใบหญ้า เวลาที่เราปลูก แล้วเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยมันรู้สึกสดชื่น เพราะเขาคายออกซิเจนออกมา ถูกต้องครับ คายออกซิเจน บ่ว่าสิเป็นต้นไม้หยังก็ตามนะ ต้นน้อยก็คายออกซิเจนน้อย ต้นใหญ่ก็คายออกซิเจนใหญ่ ตามแต่ขนาดของต้นไม้เนาะท่านผู้ชม ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟัง นอกจากนั้นแก้วสารพัดนึกยังมีประโยชน์ในเรื่องของการศึกษา ครูเอาไปให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสี ครูได้มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติต่างๆของต้นแก้วสารพัดนึก และยังเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ หลายๆคนปลูกแก้วสารพัดนึกเพื่อเอาไปขาย เป็นต้นไม้แห่งเศรษฐกิจ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ หรือบางคนปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นของบรรณาการนะ มอบให้กับคนที่เรารัก เห็นบ่ เวลาที่ลูกหลานมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณตาคุณยาย ยายก็ไม่มีอะไรที่จะให้เธอหรอก มีแต่ต้นแก้วสารพัดนึกนี่แหละ ที่จะเป็นของขวัญมอบให้กับพวกเธอในโอกาสวันปีใหม่ ว่าซั่น <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้เนาะ เที่ยงๆ นี้ แก้วสารพัดนึกก็เป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม